มะม่วง มะม่วงค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องเจ๊หงส์นะคะ เก็บมะม่วงมาจากบ้านนาทิมทองนะคะ มะม่วงเขียวเสวย ปลอดสารนะคะ มะม่วงปลูกเอง ขึ้นเองนะคะ เขาเรียกอะไรนะ ตะกร้อเหรอคะ เป็นตะกร้อคาต้นนะคะ ปีนี้เป็นน้อยค่ะ พอได้ พอได้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม นี่คือน้ำเหนอ น้ำเหนอ มะม่วงเขียวเวย ต้นเราเองนะคะ เพิ่งเก็บมา เจ๊หงส์ก็จะมารีวิวให้ดู ให้พี่น้องเพื่อนๆได้ดูกัน นี่คือมะม่วงเขียวเสวยเป็นตะกร้อ สมุทรปราการนะคะ มะม่วงสมุทรปราการ ขอบคุณนะคะที่รับชม แล้วก็ดูมะม่วง มะม่วง มะม่วงนะคะ มะม่วง มะม่วง สวยไหม น่ากินไหม มะม่วง มะม่วง มะม่วงที่แสนอร่อยของบ้านเราเองนะคะ มะม่วงนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม